กราบสวัสดีครับพี่น้อง ที่รักการต่อแหทุกท่านนะครับต่อแหเอ็น สำหรับว่านแหน้ำแดงหรือ ว่านน้ำนิ่งก็ได้นะครับแต่ว่า สูตรนี้เป็นสูตรว่านแหน้ำแดงเด้อพี่น้อง เอาสำหรับ FC ถามมาว่า ให้ผู้บ่าวต๊ำอิด พาจอดแหแน่พะนะเอาคลิปนี้ ก็สิมาพาพี่พาน้องจอดแหนะครับ จอดแหนั่นก็คือเฮาต่อ ท่อนแล้วๆนะครับต่อท่อนแล้ว เฮาก็สิเอาด่างมาร่วมกัน คือหม่องนี้นะครับเอามาร่วมกัน จอดจังใดนะครับจอดวิธีใด ครับขั้นตอนแรกเฮาก็มัดแหก่อนนะครับมัดจอมแหนะครับจอมแหนี่ครับ จอมแหที่เฮาเฮ็ดไว้ สำหรับสานแหจอมแหมัดจอมแหลงมา ลงมาเรื่อยๆมัดมาให้มันเค็งนะครับมัดให้มันเค็งจอมแห แล้ว ตัดแล้วผมก็แนะนำวิธีการตัดแล้วเนาะ จากคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็ได้ตัดแล้วนะครับตายแหมันสิตรงกันนะครับนี่นะครับพี่น้อง ตายแหสิตรงกัน ทั้งสองทางมันสิตรงกันเฮามัดเรียบร้อยแล้วตายแหตรงกัน เฮาก็เอากีมได้เนาะอันนี้ผมสิเอิ้นกีมได้เนาะภาษากลางเขาสิเอิ้นชุนเนาะ ผมสิเอิ้นกีมเอากีมได้ตักนะครับตักทั้งใต้ตาทั้งซ้ายและขวา ตักใต้นะครับผมสิพาเฮ็ดซ่าๆตักใต้แล้วก็มัด นะครับมัด หูดขึ้นไป ล็อกข้างล่างนะครับล็อกข้างล่างแล้วก็ เกี่ยวเก้านะครับเกี่ยวเก้าก็ตวัดเอ็นไปทั้งซ้าย ตวัดได้ไปทั้งซ้ายแล้วก็สอดใต้นะครับ สอดใต้ทั้ง3เส้น แล้วก็ผ่ากลางนะครับ ผ่ากลาง ดึงเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยคือเราเกี่ยวเก้านะครับ มานี่ยามา เครื่องตาเราก็ มัดไว้ธรรมดานะครับเครื่องตาถ้าขึ้นมัดไว้ธรรมดาแบบนี้นะครับมัดไว้ธรรมดาล็อกไว้ธรรมดานะครับ ล็อกไว้แล้วก็ยามาตาต่อไปนะครับ เฮ็ดคือเก่านะครับเฮ็ดคือเก่าเนี่ย สิไปซะ เอากีมได้ สอด ใต้ตานะครับใต้ ตาแหที่เฮาตัดไว้นะครับตาแหที่เฮาตัดไว้แล้วก็ล็อกนะครับ ล็อก ดึงลงมา ดึงลงมาใต้ คอที่เฮาตัดนะครับแล้วก็สูดขึ้นไปเฮ็ดให้พอตึงมือนะครับ แล้วก็ สอดเกี่ยวเก้านะครับเกี่ยวเก้าพี่น้อง หัดสานแหก็สิฮู้จักเกี่ยวเก้าอยู่เนาะ นะครับอันนี้ สลับไส้ครับ ล็อกไส้นะครับสลับไส้ขวานะครับการล็อก ได้สลับฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ เพื่อหยังครับเพื่อสิบ่ให้มันจ้องนะครับ เพื่อสิมันจ้อง นะครับ ต่อมาแล้วก็ล็อกคือเก่านะครับล็อกคือเก่า ล็อกคือเก่าไว้ ล็อกทั้งใต้นะครับล็อกทั้งใต้เอานิ้วกลางห้องไว้จักหน่อยแล้วก็ล็อกแล้วก็ดึงพอตึงมือนะครับจะดึงแห้งนะครับคันดึงแห้งมันสิเฮ็ดให้ จองคือกันนะครับเฮ็ดให้มันจอง ครับแล้วก็ผ่ากลางนะครับ เอาเดี๋ยว จะมาย้ำใหม่นะครับย้ำใหม่ ตอนแรกกล้องบ่ชัดปานใด บัดนี้ ที่สำคัญอย่าลืมเอาผ้าดำด้วยพี่น้องเอาผ้าดำมาห้อง ข้างล่างนะครับห้องข้างล่างไว้ เพื่อเราจะได้เห็นแสงเห็นเอ็นชัดเจนนะครับเห็นเอ็นให้ชัด นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมสิย้ำใหม่นะครับบางหันกล้องบ่ชัดเจน เอากีมได้สอด ทั้งใต้นะครับกีมได้สอดทั้งใต้ มาหา ใส่นะครับเข้ามาทางใส่แล้วก็ล็อก แล้วมัดไว้มัดขอทั้งไตไว้นะครับมัดขอทั้งไตไว้ มัดขอทั้งไตไว้อย่าให้มันหดขึ้นมาจังซี่นะครับ มัดขอทั้งไตไว้ แล้วก็ล็อก ตวัดเอ็นไปทางซ้าย กีมได้สอดขึ้นเทิงได้แล้วก็ผ่ากลางนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็มาล็อก ตาที่กลางไว้ล็อกแบบนี้นะครับ มัดธรรมดา ตาถัดไปนะครับ ตาถัดไป เฮ็ดคือเก่านะครับจับไว้นะครับจับเอ็นไว้ แล้วก็เอากีมได้ สอด ทั้งสองตาแล้วก็มามัด ลุกขึ้นไปนะครับเห็นแบบนี้ ผ่ากลางนะครับผ่ากลาง ล็อกนะครับ สอดนะครับสอดกลางตา แล้วก็ยกได้ขึ้นไปแล้วก็ตวัดขึ้นเทิงแล้วก็ สอดตา ลงมา ล็อกไว้มัดไว้นะครับ มัดไว้ นะครับ นี่นะครับได้แล้วนะครับแล้วก็ถอยลงมาเรื่อยๆนะครับถอยลงมาเรื่อยๆ ล็อกตากลางไว้ก่อนนะครับล็อกตากลางไว้ ล็อกตากลางไว้ สำหรับพี่น้อง มักในการ ต่อแหนะครับถ้าบ่เข้าใจหรืออันใดก็คอมเมนต์มาถามผมได้นะครับมาถามบ่าวต๊ำอิดได้ ว่าเฮ็ดลักษณะใดนะครับผู้บ่าวต๊ำอิด เฮ็ดแห ต่อแหแบบใดภาพบ่ชัดเจนนะครับอันนี้เอาแต่ กล้องก็ บ่ชัดปานใดเพราะเอาโทรศัพท์มือถือถ่ายนะครับโทรศัพท์มือถือถ่ายผู้เดียวนะครับอันนี้ ล็อกอีกคือเก่านะครับล็อกตากลางมัดไว้ธรรมดานะครับ คือเราต้องเฮ็ดให้เอ็นเส้นนี้นะครับเอ็นที่เราเอามาต่อได้นี่ให้มัน slope ไปนำตานะครับซิกแซกไปนำตาแหนะครับซิกแซกไปนำตาแห ตาแห สำคัญนะครับสำคัญที่เราตัดนะครับถ้าเราตัดตาแหนี่สิบ่ตรงกันถ้าเราตัดบ่ได้สิบ่ตรงกันนะครับ ผมได้แนะนำวิธีการตัดไปคลิปที่ผ่านมานะครับคลิปที่แล้วนะครับให้ พี่น้องไปเปิดเบิ่งเอาเปิดหาเบิ่งนะครับวิธีการตัดแหแบบละเอียดเลยนะครับ ตัดแห ทั้งข้างและทั้งใต้นะครับ พี่น้องไป หาเปิดเบิ่งนะครับผมเฮ็ดไว้นะครับหลังจากการจอดแหแล้วคลิปจอดแหแล้วผมก็สิพาพี่พาน้อง ขึ้นจอมแหนะครับลองขึ้นบ่ทันได้ขึ้นจอมแหให้พี่น้องเบิ่งนะครับเดี๋ยวผมสิพาขึ้นจอมแห เฮ็ดแบบใดนะครับ พอแต่ตัดเป็นแล้วจอดเป็นแล้วนะครับ เลยพาขึ้นจอมแหแบบง่ายๆนะครับเฮ็ดง่ายๆ นี่นะครับ พาพี่พาน้องเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ ฝนบ่ตกนะครับช่วงนี้ฝนบ่ตกน้ำแดง บ่ทันได้มานะครับแต่ว่ามาแล้วรอบนึง น้ำแดงมาแล้วรอบนึงรอบสองยังบ่ทันได้มา ก็เฮ็ดแหไว้รอน้ำแดงรอบสองแหพื้นนี้ผมสิเฮ็ดเป็นแห12ศอกเด้อครับ แต่ว่าถ้าสิเฮ็ดเป็น8ศอกคืบได้นะครับแหพื้นนี้เฮ็ดเป็น8ศอกคืบ ได้ แต่ผมบ่เฮ็ดนะครับสิเฮ็ดเป็นแห12ศอกคืบนะครับ เฮ็ดเป็นแห12ศอกคืบ ลูกประมาณ6กิโลนะครับ ลูกแหต้องหนักนะครับลูกแหต้องหนัก จังสิทันปลาได้ปลาแห เนื้อหน่อยๆเฮ็ดเนื้อหน่อยๆลูกหนักๆถ้าแห8ศอกก็อยู่ที่5โลนะครับ ลูกแหก็อยู่ที่5กิโล ทันปลาแน่นอนนะถ้าใส่สูตรนี้ มีปลาได้แน่นอนนะครับ เพิ่นได้ปิ้งเฮาได้ต้มนะครับ เพิ่นได้ต้มเฮาได้ขายนะครับสูตรนี้ ผมเฮ็ดใช้ซุปีนะครับแหน้ำแดง ไปเบิ่งได้นะครับอยู่แถวกุดแคนนะครับกุดแคนอำเภอหนองเรือนะครับผมสิประจำการอยู่หั่นทุกปีนะครับน้ำแดง นี่นะครับเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเฮ็ดไปเรื่อยๆ อันนี้50ตานะครับท่อนที่6 50ตา50ตาผมสิเฮ็ดเป็นแหเจ็ดท่อนนะครับแหพื้นนี่สิเฮ็ดเป็นแหเจ็ดท่อน แหเจ็ดท่อน12ศอกเจ็ดท่อน ถ้าแห9ศอก แห10ศอกนะครับแห10ศอก สิเป็นแห6ท่อนนะครับแห10ศอกสิเป็นแห6ท่อน ถ้ากลาย10ศอกไปแล้วต้องเป็น7ท่อนถึงจะว่านออกดีนะครับ ถ้าแหต่ำกว่า8ศอกลงไปแห7ศอกจังซี่ต้องเฮ็ด5ท่อนนะครับเฮ็ด5ท่อน แต่ละแหสิบ่คือกันนะครับเฮ็ดแหแต่ละศอกสิบ่คือกัน นะครับ ลงมาเรื่อยๆนะครับ พาพี่พาน้องเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดเบิ่งจนจบคลิปก็สิเข้าใจนะครับ เบิ่งจนจบคลิปสิพี่น้องสิเข้าใจ ครับ บ่เฮ็ดเร็วนะครับพาพี่พาน้องเฮ็ดช้าๆนะครับเฮ็ดนำไปช้าๆนะครับ ครับ ครับ พี่น้องเชิญแหก็เบิ่ง ไปเรื่อยๆนะครับ เบิ่งคลิปเบิ่งหยัง ติดตามทุกคลิปนะครับถ้าติดตามไปทุกคลิปนี่ ที่เข้าใจสิเฮ็ดแหเป็นนะครับ ติดตามผู้บ่าวต๊ำอิด ไปทุกคลิปทุกคลิปนี่ รับรองนะครับ ต่อแห จบหลักสูตร แหสูตรนี่นะครับหมานแท้นะครับหมานเพราะว่าเป็นแหน้ำแดงเพราะว่า บ้านผมติดน้ำเซินนะครับติดอยู่กับน้ำเซินสิส่วนมากสิรู้จักนิสัย ของปลาน้ำแดง ว่ามันเป็นจั่งใด นะครับ ปลาน้ำแดงมันสิลอยเร็วนะครับมันสิไว บ่คือปลาลอยน้ำนิ่งนะครับปลาน้ำแดงมันสิ เร็วปลากดนะครับปลากดปลา ขาวสอยปลาอีแป้งนะครับ ยิ่งปลากดนะครับยิ่งปลากดนี่เราต้องเฮ็ดลูกหนักๆจักหน่อยนะครับลูกหนักๆเนื้อหน่อยๆปลากดนี่เร็วนะครับ ใกล้สิแล้วแล้วนะครับ ใกล้แล้วพี่น้องก็สิเข้าใจอยู่เนาะนี่ ล็อกก็คือ มาจังซี่นะครับคันล็อก ออกมาทางขวา ล็อกตาเครื่องตาก่อนมัดไว้ก่อนนะครับมัดไว้ แล้วก็ขยับลงมาเรื่อยๆลงมาตา ถัดไปแล้วก็เอา กีมได้ สอดตรงนี้สอดตาที่เราตัดไว้นี่เดมาหาตาซ้าย แล้วก็ล็อกเข้าหากันนะครับ ล็อกเข้าหากันมือให้สัมผัสกับด้ายนะครับมือนิ้วกลางสัมผัสกับด้าย นิ้วชี้ล็อกฝั่ง ซ้ายมือไว้นิ้วก้อยล็อกฝั่งขวามือไว้นะครับ นิ้วเขาต้องสัมผัสกันนะครับ แล้วก็เกี่ยวเก่าเลยนะครับ ลงมานะครับ ล็อกตากลางไว้นะครับ ล็อกตากลาง นะครับ เข้าไปอีกทีนะครับ คือเก่านะครับล็อก อย่าลืมนะครับเอา ล็อกบัตรแรกมัดบัตรแรกนะครับสำหรับ จอดบัตรแรกต้องเอา ล็อกไว้ทั้งใต้ก่อนนะครับล็อกได้ไว้ทั้งใต้ หรือล็อกเอ็นได้ไว้ทั้งใต้นะครับล็อกไว้ทั้งใต้แล้วก็ ถอดเอ็นขึ้นไปทั้งขวามันสิล็อกข้อใต้ข้อเทิง ตาสิบ่หูดนะครับตาล็อกเฮาสิบ่หูดนะครับ ตาสิบ่หูด ล็อกใต้ล็อกเทิงไว้ตา แหเฮาสิบ่หูด นะครับ เรื่อยๆ นี่นะครับ แล้วนะครับ ล็อกนะครับ มาแต่สุดท้ายนะครับ ครับนะครับมาตาสุดท้ายตาสุดท้ายหายตาหนึ่งแม่นบ่พี่น้องนี่ ตาสุดท้ายมันสิหายอยู่ตาหนึ่งตานี่แม่นบ่ เพราะว่าเราตัดไปเราสร้างตาขึ้นใหม่นะครับสร้างตาขึ้นใหม่ สร้างตาขึ้นใหม่ก็คือ เอาเอ็นที่เราอยู่ในกีมนี่เรามัดไว้เลยนะครับ สร้างตาแหอีกตาหนึ่งนะครับ เพราะว่าตามันหายไปตาหนึ่งหายตาหนึ่งแล้วเราก็ เกี่ยว ก็ไว้นะครับเกี่ยวเข้า นี่นะครับ แล้วก็ สร้างตาขึ้นมาตาหนึ่งนี่พี่น้อง ตามันหายไปตาหนึ่งเขาก็สร้างมาตาหนึ่ง สร้างทดแทนอีกตาหนึ่งนะครับ แล้วก็ล็อกเลยนะครับเกี่ยวเก้าสองรอบนะครับ เกี่ยวเก้าสองรอบแล้วก็ผ่ากลาง ล็อกทันทีนะครับอยู่นะครับทำนี่อยู่นะครับ อยู่นะครับเรียบร้อยนะครับ อยู่ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ยังบ่ทันแล้วนะครับแต่ว่าถ้าสิเฮ็ดแห8ศอกก็คือเรียบร้อยนะครับแหตอนนี้สิเป็น6ท่อนนะครับ1 2 3 4 5 6ท่อนนะครับ6ท่อนสิได้แห8ศอกคืบนะครับแหพื้น แห8ศอกคืบแต่ ผมสิเฮ็ดแห12ศอกนะครับแห12ศอก ผมสิต่อไปอีกท่อนหนึ่งนะครับสิต่อไปอีกท่อนหนึ่งด้วย50ตานะครับ สิยาวซ้ำกันกับท่อนที่6นะครับ50ตาคือกันนะครับท่อนที่7ผมสิเฮ็ดแห12ศอกพื้นนี้นะครับพื้นนี้เฮ็ดแห12ศอก รอรับชมตอนต่อไปนะครับ พี่น้องเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องผู้บ่าวต๊ำอิดนำนะครับ คลิปนี้ก็สิขอจบไปเพียงส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ขอบคุณครับ